ตะเกียงเจ้าพายุยี่ห้อ สุริยา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตะเกียงเจ้าพายุสัญชาติไทยที่โด่งดังมากในอดีต ประวัติตะเกียงสุริยา จุดกำเนิด สุริยา เป็นตะเกียงเจ้าพายุที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย โดยดัดแปลงรูปแบบจากตะเกียงเยอรมันใน อี เด สองหนึ่งสี่ เริ่มมีการผลิตประมาณช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ราวทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นยุคที่ตะเกียงเจ้าพายุกำลังเฟื่องฟูในไทย เพราะไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงหลายพื้นที่ ผู้ผลิตมีการจดทะเบียนการค้าในชื่อสุริยาใช้ตัวหนังสือไทยสลักไว้ที่ถังน้ำมัน โรงงานผลิตอยู่ในกรุงเทพ โดยมีการทำชิ้นส่วนหลายอย่างเองแต่บางส่วน เช่นกระจกเจนีเออร์แกลสจากเยอรมันยังต้องนำเข้า โครงสร้างหลักเหมือนไอด้าสองหนึ่งสี่ ตัวถังมักเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลดังที่เห็นในภาพ มีการประทับตราคำว่าสุริยาตัวโตๆไว้ที่ถังน้ำมัน ยุคที่ได้รับความนิยม ช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นยุคทองของสุริยา ใช้กันทั้งในครัวเรือนร้านค้าโรงเรียนและราชการ โดยเฉพาะพื้นที่ชนบทที่ยังไม่มีไฟฟ้า มีการส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านบ้างเช่นลาว และกัมพูชา สุริยาได้ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับวัตถุดิบและฝีมือการผลิตในไทย นับว่าเป็นตะเกียงเจ้าพายุไทยแท้ที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง การเลิกผลิตหลังจากไฟฟ้าแพร่หลายทั่วประเทศในทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ความต้องการตะเกียงเจ้าพายุก็ลดลง โรงงานสุริยาจึงค่อยๆปิดสายการผลิตไปปัจจุบันเหลืออยู่ในฐานะของสะสม ตะเกียงสุริยาเป็นหนึ่งในตะเกียงเจ้าพายุที่นักสะสมไทยนิยมมากที่สุดเพราะถือว่าเป็น Made in Thailand รุ่นที่ยังสภาพสมบูรณ์ โดยเฉพาะที่มีกล่องอะไหล่เดิมกระจกเจนีเออร์กลาสแท้จะมีมูลค่าสูง ปัจจุบันถือเป็นตะเกียงหายาก เพราะผลิตจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับยี่ห้อที่นำเข้า ในตะเกียงสัญชาติไทยที่ตีตราเป็นภาษาไทยไม่ได้มีแค่สุริยายังมีตะเกียงเจ้าพายุม้าบิน ตะเกียงสิงโตเหยียบลูกโลก ซึ่งเป็นที่ต้องการไม่แพ้สุริยาเลย ขอบคุณที่รับชมจนจบถ้าชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ ขอบคุณครับ